สวัสดีพี่น้อง ขาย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  ใครอยากซื้อมาพี่น้องขายให้นี่ซุปเปอร์ยาวขายอย่างเดียวครับ สวัสดีครับ ขายครับขายขายขาย เขาสิเลี้ยวเขาหัน มั่นใจบ่ล่ะหำ ขายครับขาย คันนี้ครับน้องสายฝนแคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี เก้าสิบห้าครับ ใครอยากซื้อก็ ทักมา ซีลกระบอกเปลี่ยนแล้วครับกระบอกบูมเออกระบอกอาร์มกระบอกบอกมุ้งกีครับเปลี่ยนแล้วครับ ใช้งานดี ทำงานไวครับ เครื่องยนต์ดีครับปกติ เอวดีครับ พร้อมลุยครับรถพร้อมลุย งานชาวบ้านครับพี่น้องมื้อนี้ เพื่อสิเอาเงินไป เอ่อ เฮ็ด แก้งานให้เพิ่นครับ ให้เงินค่าน้ำมันบ่ได้ไปแก้งาน วงการนี้มัน อย่างนี้แหละครับ เอา เฮ็ดงานหลวงก่อนครับเฮ็ดงานชาวบ้านก่อนครับมื้อนี้ พอให้ได้เงินจักหน่อยก่อน นี่ครับขายครับคันนี้ขาย เก้าแสนห้า ถูกซะยิ่งกว่าถูกครับเก้าแสนห้าพี่น้อง รถดีๆ คนที่กำลังหาซื้อรถอยู่นี่ ได้ไปสภาพนี้ราคานี้นี่ บ่แม่นรถจอดซ้ำครับพี่น้องเป็นรถที่ ทำงานอยู่เรื่อยๆปกติครับ เขาไปซื้อรถเขาไปหาซื้อรถจอดครับพี่น้องรถเขาจอด ไว้โดนๆนะครับเขาหาลังคนหาลังคันเขาบิวขาย เขาบิวขาย แล้ว บ่ได้ใช้งานครับ เอามาใส่ว่าท่านพ่อเข้า ฮึมฮึ